สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นคลิปสาธิตเกี่ยวกับการใช้งาน UnlockTool สำหรับมือใหม่ หรือมือเก่าที่มีปัญหาการใช้งานเกี่ยวกับ Windows นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ด หรือ Windows เจ็ด นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำบอกว่าการใช้ UnlockTool นั้นควรจะใช้ Windows สิบ ไม่ก็ สิบเอ็ด นะครับ ส่วน Windows อื่นๆนั้นผมไม่แนะนำเลย เนื่องจากว่าอาจจะมีโปรแกรมบางตัวหรือว่า service บางตัวที่ไม่รองรับการทำงานนะครับ ในส่วนแรกก็คือเราไปดาวน์โหลด UnlockTool กันก่อน UnlockTool เนี่ยก็คือเว็บไซต์ของเขาก็คือ unlocktool dot net ตัวนี้นะครับ กด Enter เข้าไปสำหรับคนที่ Activate แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยนะครับ การดาวน์โหลด UnlockTool นั้นนะครับ ให้เรายึดหลักแบบนี้ครับ ให้เรายึดหลักอันที่อยู่บนที่สุดนะครับ การดาวน์โหลดไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดจากปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ UnlockTool ของเขานั้นค่อนข้างช้า หรือว่าบางครั้งเนี่ยมัน delay นะครับ แนะนำว่าให้กดจากดาวน์โหลดจาก MediaFire ตรงนี้ ดาวน์โหลดลงมาครับ เซฟไว้ที่ Desktop ก็ได้นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกก่อนที่เราจะเปิด UnlockTool ก็คือเราจำเป็นจะต้องปิด Windows Defender นะครับ ซึ่งวิธีการปิดก็ไม่ยาก ผมเข้าให้ใหม่นะครับ จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ มี Windows Security หรือว่าคลิก Windows Defender หรือจะเปิดตรงนี้ครับ พิมพ์ Defender ครับ Windows Security ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด Virus and Threat Protection ครับ เลือกไปที่ Virus and Threat Protection Setting ครับ กด Manage Setting ครับ แล้วก็กดปิดพวกนี้ให้หมดเลยให้เป็น Off แบบนี้นะครับ UnlockTool นั้นทำงานแบบ Standalone นะครับ ดังนั้นไม่ต้องติดตั้งครับ เพียงแค่เราเอา อี เอ็กซ์ อี ของเขามาเปิดใช้งานก็สามารถรันใช้งานได้ทันที ซึ่งผมจะแนะนำให้แตกไฟล์ไว้ที่หน้าจอหรือ Desktop ของเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับ เมื่อเปิดไม่ได้ให้เราไปดาวน์โหลดใหม่ และข้อที่หนึ่งของเราวันนี้ก็คือปิดแอนตี้ไวรัสให้เรียบร้อยก่อนที่จะใช้งาน UnlockTool นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอเขาดาวน์โหลดขั้นตอนสุดท้าย โอเค Network Error นะครับ มันจะรีซัมให้ดาวน์โหลดใหม่ ได้ไหม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดมาแนะนำให้เปิดด้วย เซเว่น zip นะครับ จากนั้นเอา UnlockTool ออกมาครับ ไว้ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ กดเปิด UnlockTool ครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไป หากเราต้องการเช็คว่า Account ของเรานั้นเหลืออายุการใช้งานกี่ครั้งก็กี่วันก็กดล็อกอินได้ที่เว็บไซต์นะครับ พอล็อกอินเนี่ยก็เลือกไปที่ Account นะครับ แล้วก็กดที่ License เราจะเห็นว่ามีการต่ออายุหรือว่าไม่มีนะครับ ให้ดูตัวล่างนะครับ อย่างนี้เนี่ยหมด July หนึ่ง ปี ยี่สิบสอง นะครับ โอเค ใส่รหัสผ่านให้ถูกนะครับ ตอนเปิดเนี่ยไม่จำเป็นต้อง setting ใดๆนะครับ เขา setting มาให้หมดแล้ว ดังนั้นก็แค่ล็อกอินให้ผ่านเพียงอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่เปิดมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการปิด DriverSignature นะครับ หรือ Disable DriverSignature นั่นเองนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ ไปที่ Config ครับ เลือกเป็น Disable DriverSignature ตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยดูสังเกตตรงนี้นะครับ ก็คือ fail to disable in integrity check ใช่ไหม integrity check โอเค ประมาณนี้แหละ อ่ะ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ขอโทษด้วย อ่ะ ถ้าอ่านผิดนะครับ อ่ะ ถ้าเป็น Windows สิบ เนี่ย เขาจะบอกว่า อ่า disable ผ่านให้ reboot หนึ่งทีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด ถ้าไม่ผ่านทำยังไง ก็ให้ใช้คำสั่งนี้แทนครับ โดยการไปที่ Start Menu ครับ พิมพ์ ซี เอ็ม ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ run เป็น run as admin นะครับ บี ซี ดี edit space bar slash set space bar testing เอ่อ test test signing on นะครับ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าได้ value is protected by secure boot นะครับ ถ้าไม่ผ่านเราก็ต้องเปลี่ยนคำสั่งนะครับ การหาคำสั่งก็ไม่ยากนะครับ เราก็พิมพ์ไป disable driver signature Windows สิบเอ็ด เพราะว่าบางคนนั้นใช้ เวอร์ชันเวอร์ชัน Windows เนี่ยต่างกันนะครับ เวอร์ชัน Windows สิบเอ็ด ก็มีหลายแบบนะครับ ก็ให้ test คำสั่งแบบนี้แทนนะครับ บี ซี ดี ไม่ผ่านนะครับ หรือว่าจะไปเปิดตามนี้ก็ได้นะครับ โดยการที่ไปที่ Restart เมนู แล้วก็เข้าเป็น Advanced Option Startup Setting อย่างนี้ครับ แล้วก็กด เอฟ เจ็ด อย่างนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อ่ะ โอเค แต่ถ้าสมมุติเปิดไม่ได้จริงๆก็ ข้ามไปนั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้สำคัญนะครับ Disable Driver Signature ถ้าทำได้ให้ทำ ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือข้อที่สองของเรา ข้อที่สามก็คือให้เราไปดาวน์โหลด Driver Chimera มา โดยเข้าเว็บไซต์ chimera tool dot com นะครับ เข้ามาแล้วก็กด Chimera Tool Download ได้เลย นะครับ ปึ๊บ จากนั้นกด Open ครับ อ่ะ ถ้าใครติดตั้งไว้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า Reinstall แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่เคยติดตั้งจะขึ้นว่า ให้ install เราก็เลือกเป็น Custom Install อ่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมเอาใหม่ดีกว่าเนาะ จะได้เหมือนกัน อ่ะ uninstall ให้ดูก่อน อ่ะ โอเค install custom install แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก driver ทุกตัวเลยก็ได้นะครับ เอาง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็เลือกมันทั้งหมด มันก็จะติดตั้ง driver ให้เรานะครับ มันก็จะ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องมา add driver เองอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้ามีอะไรเด้งขึ้นมาก็กด yes ให้เขาแล้วว่าหรือว่ากด install ให้เขา นะครับ มันก็จะเป็นการยอมรับให้ตัว Chimera นั้น ลง driver ให้เรานะครับ โอเค นี่คือข้อที่สามแล้วถูกไหม ข้อที่สี่ก็คือเมื่อ เรา ทำการเชื่อมต่อหรือว่ากดเมนูใดก็ตามในโหมดของ MediaTek นะครับ โหมดของ MediaTek โหมดของ MediaTek มีอะไรบ้าง มี Flash มี Meta แล้วแล้วก็ MTK Universal นะครับ ถ้าเราไปกด Generic ดู ถ้าเราต้องการจะทดสอบว่ามือถือ MTK ของเราที่เอามาใช้ในวันนี้ มันสามารถรัน การ bypass เพื่อให้เครื่องนั้นสามารถ เข้าถึง ข้อมูลข้างในได้ หรือว่าจะทำงานกับมันได้ นะครับ อาจจะอธิบายค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ก็คือให้โปรแกรมรู้จักตัวมือถือนั่นแหละ อ่ะ เอาง่ายๆเลย อย่างนี้ผมจะทดสอบกด Authorize bypass อย่างนี้นะครับ วิธีการทดสอบ ปิดมือถือให้สนิทนะครับ ข้อสำคัญของข้อที่เท่าไหร่ละข้อที่ สี่ ถูกไหมข้อที่ สี่ ก็คือปิดมือถือให้สนิท ถ้ามัน error ให้เปิดขึ้นมาแล้วปิดลงไปใหม่ หรือถอดแบตแล้วก็ค่อยกดบวกลบเสียบสายเหมือนเดิม อ่ะโอเค มันเจอที่คอมสี่ เห็นไหมครับ driver หลังจากที่เราลงจาก Chimera ไป ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง ซึ่งซึ่งมันดีนะครับ มันคือเวอร์ชันใหม่ แต่ก็พบปัญหาว่าเนี่ย fail to switch interface please disconnect cable to try again ก็คือให้เราถอดสายเคเบิลแล้วลองใหม่ แล้วก็ make sure you have installed library Win สามสิบสอง driver อ่ะ library Win สามสิบสอง ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไปกดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็เซฟ แล้วเราก็เปิดมันขึ้นมา ทำการติดตั้งครับ Launch นะครับ ครั้งแรก ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ ส่วนมากแล้วก็คือติดตั้งครั้งเดียวมันก็อยู่ได้ตลอด แต่เงื่อนไขคือห้ามย้ายพอร์ตที่เราจะเสียบเสียบคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ห้ามย้ายพอร์ตนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาจริงๆก็ทำใหม่ได้นะครับ กด remove all device ก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็กด install นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น MediaTek ถ้าใครสงสัยก็กดที่ Device Manager ตรงนี้ก็ได้ กดดูพอร์ต MediaTek เห็นไหมครับ ถ้าพอร์ตมันค้างอย่างนี้เราก็ทำงานต่อได้เลย แต่ถ้ามันไม่ค้างก็ลองกด Authorize Bypass แล้วก็ลองเปิดมือถือ ปิดมือถือเสียบใหม่ก็ได้นะครับ โอเค อ่ะ ผมก็จะเลือกที่พอร์ตนี้ อ่ะ เขาบอกว่าลงผ่านแล้ว เสร็จแล้ว reboot หนึ่งทีครับ หรือว่าจะลองปิดเปิดโปรแกรมดูก่อนก็ได้ ปิดเปิดโปรแกรมชักมือถือ ผมเอาแบตออกเลยเพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เข้าโปรแกรมใหม่อันนี้ไม่ใช่แล้วปิดไปนะครับ ล็อกอิน เดี๋ยวรอโปรแกรมเปิดสักครู่ แล้วก็ถ้าเป็นปัญหาอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็เช็คพอร์ต เช็คก้นชาร์จ เช็คสายชาร์จให้ดีนะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสได้ที่เป็นที่สายชาร์จ หรือเป็นที่ก้นชาร์จ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดลอง Authorize Bypass ดูนะครับ ว่าตอนนี้ UnlockTool กลับมาทำงานได้หรือเปล่า นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเสียบสายครับ ได้ไหม อ่ะ โอเค คอมสี่ โอเค ตอนนี้ Authorize Bypass ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักเมนูแล้วกัน ผมจะลอง Boot Device นะครับ อ่ะ กดใหม่ Boot Device เหมือนเดิมผมเอาแบตออกนะครับ หรือว่าเปิดมือถือขึ้นมาแล้วปิดลงไปใหม่ แล้วก็เสียบสาย ได้ไหม อ่ะ โอเค ก็จะเห็นว่ามันสามารถทำงานได้เลยนะครับ นี่ สมบูรณ์นะครับ ก็ทั้งหมดก็มี ห้า ข้อ ทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งเลย ปิด Windows Defender หรือปิด Antivirus ให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่สอง ปิด DriverSignature สำหรับ Windows สิบ หรือถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด ถ้าปิดได้ก็ปิด ถ้าปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไร ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามคือลง driver จาก Chimera ข้อที่สี่ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เกิด Error การเชื่อมต่อให้เราเปิดมือถือปิดใหม่ หรือถอดแบตก็ได้ แล้วค่อยเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่ง และข้อที่ห้า ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่อง driver ของ Library ยู เอส บี Win สามสิบสอง ตัวนี้ที่เป็นฟิลเตอร์อยู่นะครับ ก็ให้ติดตั้งตามที่ได้สาธิตไป ก็คือ remove ออกทั้งหมดก่อน แล้วเรามาถึงกด Authorize Bypass เสียบมือถือเข้าไป พอร์ตมันจะค้างอยู่ใช่ไหม มันจะทำให้เราติดตั้งตัวนี้ได้ง่าย อ่ะ ก็เลือกพอร์ตให้ถูกต้อง แล้วก็ install เข้าไป สุดท้ายแล้วถ้า ห้า ข้อที่ผ่านมา มันยังมีปัญหาอยู่ให้ลอง reboot คอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับ Windows เกี่ยวกับ UnlockTool เกี่ยวกับ Driver นะครับ ห้า ข้อนี้แก้ได้แน่นอนนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย ถ้ายังไงก็ลองคอมเมนต์มากันมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีตรงไหนที่เรารู้สึกว่า เออ อืม มันไม่ได้จริงๆก็ inbox มาก็ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะมาลงคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ